YG คอมเฟิร์ม BABYMONSTER เตรียมปล่อยเดบิวต์ทีเซอร์ CHIQUITA เปิดตัวคนแรก สวยฉ่ำพร้อมเดบิวต์ล่าสุดยางฮยอนซอกไม่รอด ถูกศาลตัดสินแบบนี้ หลังจากเฝ้ารอคอยกันมาอย่างเนิ่นนาน ในที่สุดค่ายต้นสังกัด YG Entertainment ก็ได้ฤกษ์ประกาศวันปล่อยเดบิวต์ทีเซอร์ตัวแรกของ BABYMONSTER เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ในรอบ เจ็ด ปี หลังจากเดบิวต์วงรุ่นพี่อย่าง BLACKPINK ไปเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทางต้นสังกัดได้ประกาศ line up เด็กสาวที่ได้เดบิวต์ผ่านรายการ Survival Last Evolution และได้เผยกำหนดการเดบิวต์อย่างเป็นทางการว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน อย่างไรก็ตามตารางวันเปิดตัวกลับถูกเลื่อนออกไป ล่าสุดวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย YG Entertainment ก็ได้ปล่อยโปสเตอร์ แจ้งข่าวดีให้แฟนๆ ได้ทราบเกี่ยวกับวันปล่อยเดบิวต์ทีเซอร์แรกของ BABYMONSTER ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงนี้ทำให้แฟนคลับทั่วโลกของสาวๆ ทั้ง เจ็ด คน อย่างรุกะ ภาริตา อาสะ อาฮยอน ฮารัม โรรา และ CHIQUITA นั้นพากันคาดหวัง และตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบเจอสาวๆ ในฐานะศิลปินหญิงกันแทบไม่ไหว อย่างไรก็ตาม แม้จะล่าช้าออกจากกำหนดไปถึง สอง เดือน แต่แฟนๆ ก็เชื่อว่าคำกล่าวของ YG ที่ว่าเราพิถีพิถันในการเลือกเพลงเปิดตัว โดยมีจุดประสงค์เพื่อมอบผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เราขอความเข้าใจเกี่ยวกับความล่าช้าเล็กน้อย ทางนี้จากภาพโปสเตอร์รูปถนนที่เป็นรูปวาดลวดลายด้วยสีแดง เป็นสัญลักษณ์ปริศนานั้นทำเอาแฟนๆ ต่างคาดเดาคอนเซปต์กันอย่างสนุกสนาน ล่าสุดทางเพจ BABYMONSTER ได้ออกมาโพสต์กำหนดวันเดบิวต์คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ และได้เผยแพร่ภาพสมาชิกคนแรก คือ CHIQUITA หรือแคนนี่ลลิชาพรเดชาพิพัฒน์ไอดอลจากประเทศไทย อายุเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น หลังจากที่เผยแพร่ไปได้ไม่นาน ก็ได้มีแฮชแท็ก BABYMONSTER และแฮชแท็ก CHIQUITA ทะยานขึ้นอันดับ หนึ่ง และอันดับ สอง ในเทรนด์ประเทศไทยทันที เพราะเป็นสมาชิกวงคนแรกที่ถูกปล่อยภาพเดบิวต์ออกมา และยังเป็นคนไทยอีกด้วย งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับในประเทศไทยและต่างประเทศต่างก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะสัญญาณที่จะได้เห็น BABYMONSTER เดบิวต์ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว และถือเป็นคดีที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานสำหรับยางฮยอนซอกโปรดิวเซอร์ผู้ก่อตั้ง YG Entertainment ที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการข่มขู่และแทรกแซงคดีการสืบสวนยาเสพติด ในขณะที่เขาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของค่ายทำให้สุดท้ายเขาต้องประกาศลาออกจากการเป็นประธานค่ายไปโดยปริยาย คดีนี้ได้ผ่านการพิจารณามาแล้วกว่าหลายครั้ง กระทั่งล่าสุดยางฮยอนซอกได้เดินทางมาที่ศาลกรุงโซลเพื่อฟังคำพิพากษา โดยศาลได้ตัดสินให้จำคุก หก เดือน และรอลงอาญา หนึ่ง ปีในข้อหาข่มขู่ศาลยังเผยอีกด้วยว่า แม้จะเป็นการยากที่จะยอมรับคำกล่าวหาของเหยื่อ เนื่องจากคำให้การของเหยื่อเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้โจทก์ยังล้มเหลวในการนำเสนอหลักฐานเพิ่มเติม ถึงอย่างนั้นการพบปะกับยางฮยอนซอก ถือเป็นการสร้างภาระทางจิตใจ และความกดดันจึงไม่สามารถพูดได้ว่าเขาไม่ได้กำลังข่มขู่ แน่นอนว่าขณะนี้แฟนคลับวงต่างๆในค่าย YG Entertainment ต่างก็จับตามองกันว่าอนาคตของ YG จะดำเนินการไปในทิศทางไหน รวมถึงแฟนๆ BABYMONSTER ก็ต่างลุ้นกันว่าจะมีการเลื่อนเดบิวต์ของสองสาวอีกครั้งหรือไม่ หลังจากที่เพิ่งจะมีข่าวยืนยันว่าพวกเธอจะเดบิวต์ในเดือนพฤศจิกายนนี้